แม่ต้องใส่สายจูงให้พารวยนะคะ วันนี้พาพารวยออกมาเดินเล่น ส่วนทองแท้นี่เขาเก่งแล้วค่ะ เขาเดินมาหน้าบ้านเขาก็ เขาก็จะไม่ไปไหนไกลค่ะ เขาจะอยู่ตรงตรงขอบๆแล้วเขาก็จะเข้าบ้าน แต่พารวยนี่เป็น เป็นแมวที่ไม่เคยออกนอกบ้านเท่าไหร่นะคะ ไม่ออกเลยอะค่ะ อ่ะชมวิว ชมวิวลูก เห็นไหมรถมันมาน่ากลัวเห็นไหมลูก แม่ต้องจูงไว้เนี่ยสะเลอะสะละเดี๋ยวก็รถทับ นานๆจะได้ออกมาสักทีนะคะ แม่นาก็จะจูงออกมาเดินเล่นนะคะ คลายเครียดให้เขา พอจูงตัวหนึ่งอีกตัวอีกอีกหลายๆตัวก็ร้องงอแงอยากออกมั่งก็ต้องออกต้องจูงออกมาทีละตัวนะคะ ไปดมดมสำรวจลูก สายจูงมีอันเดียวลูก เดี๋ยวแม่จะทยอยทยอยเอามาทีละคนนะคะ รถก็เยอะด้วยบริเวณนี้ต้อง ต้องใส่สายตลอด ชื่นใจไหมล่ะ ออกมาชื่นใจไหมลูก ฮะ ชื่นใจไหมพารวย นู่นหน้าบ้านอยู่นู่นนะคะ ดมดมดม ฝนใกล้จะตกแล้วลูก เล่นแป๊บเดียวแล้วแม่จะให้เข้าบ้านแล้วนะ เดี๋ยวแม่ให้นะโมเขาออกมามั่งนะลูกนะ อืม ชื่นใจ โม โอ้ยนะโมอยากออกด้วย เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนดิกระโดดดึ้งๆเลยน่ะ อืม ตื่นเต้นเดี๋ยวสิ เธอรอก่อน เธอรอคิวก่อน ค่ะ ตาสาวนโมมั่งนะจ๊ะ คราวนี้ สาวนโมค่ะ ดมสำรวจอะไรลูก ไม่ไปนะ ไม่ไปฝั่งนู้นนะ นี่นี่เธอไม่เอา แอะ เดี๋ยวแม่อุ้มก่อน เดี๋ยวแม่อุ้มไป ไป รถมันเยอะไป เดี๋ยวแม่อุ้มไปนะ ทองแท้ ทองแท้ครับ ทองแท้ไปซุ่ม ทองแท้นี่ไม่ต้อง ไม่ต้องล่ามเขาเลยนะคะ เขารู้ค่ะ เขาจะไม่เดินไปไหนไกล เขาเก่งมาก แต่ตัวอื่นๆเนี่ย เขาเคยอยู่แต่ในบ้านตลอดเวลา เลยต้อง ต้องใส่สายจูงเขานะคะ เพราะว่าอันตรายมาก ทองแท้มาดูแลแม่เหรอ มาดูแลแม่นะโมนะ เป็นไกด์ให้เหรอเองอะ แม่ ฮะ เอาอะไรอะ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ กินข้าวเสร็จแม่ก็พามาเดินย่อยนะ โอ้โห พวกเธอนี่ แล้วร้องทำไมอ่ะ หนูจะเอาอะไรอีกอ่ะ ดูที่พ่อมายัง พ่อกลับมาจากทำงานยังนะ ดูที่